เบิ่งดูฮะ พุ้นนะ เบ้ย <laughs> พี่น้องเบิ่ง หมกโตนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เอาจังซี่เลยพี่น้อง หมกโตนะครับ ป๊าดโต สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องครับ มาพ้อกันคือเก่าครับ กับบ่าวโอดพาแซ่บครับ วันนี้นะครับ พาพี่พาน้องมากินหมกหม้อปลาไหลครับพี่น้อง หมกหม้อเอี่ยนพี่น้องนะครับ นี่ครับ สามตัวแบบเน้นๆ เลยนะครับพี่น้อง <laughs> ไปได้เอี่ยนมาจากเพจนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับผม หนูนาซิ่งวิ่งทั่วเกาหลีครับพี่น้องนะครับ เพิ่นมีหนูนาจากไทยนะครับ ส่งมาจากไทยเลยนะครับพี่น้อง คนไทยที่อยู่ในเกาหลีนะครับ ผู้ใดอยากได้หนูนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผม เพิ่นมีอาหารป่านะพี่น้อง ตอนนี้นะครับ เพิ่งนำเข้าหนูนานะครับ แล้วก็มีเอี่ยนนะครับ เอี่ยนนะครับ หรือว่าปลาไหลพี่น้อง สดๆ จากบ้านเฮาเลยนะครับ นี่คือของนำเข้าจากบ้านเฮาเลยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เพจนี้นะครับผม หนูนาซิ่งวิ่งทั่วเกาหลีนะครับ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับผม อันนี้บ่าวโพดก็เพิ่งไปเอามานะครับ นี่ ของหัวก็มาฮอดสดๆ แบบใหม่ๆ เลยพี่น้อง ได้หมกหม้อเอี่ยนครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วบักพริกผง มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับพี่น้องครับ โอ้ หิวข้าวพี่น้อง นี่ครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่นี่เนาะมื้อนี้ อยากออกเย็นจักหน่อยแล้วนะครับพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับผม ชิมน้ำก่อน อันนี้หมกเองครับ ป๊าด ปลาไหล บ่าวโพดเอาไปย่างก่อนพี่น้อง บ่ย่างเอาไปอบ อบใส่หม้ออบลมร้อนนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมพี่น้อง ให้มันแหมๆ จักหน่อย คักคัก บ่แพ้หนูนาพี่น้อง เมนูนี่ เบิ่งดูฮะ พุ้นนะ เบ้ย <laughs> พี่น้องเบิ่ง หมกโตนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เอาจังซี่เลยพี่น้อง หมกโตนะครับ ป๊าดโต โอ้ โต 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 มา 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 พี่น้อง ยับเข้ามา แซ่บๆ นำกันนะครับพี่น้อง กับบ่าวโพด ป๊าดโต โอ้ โต เบิ่งดู สุดอยู่เท่านั้นพี่น้อง ข้าวเหนียวคำใหญ่ จ้ำจนโต๊ะเอียง โอ้ คักพี่น้องเอ้ย เปื่อยดีครับ ใส่กำลังงามนะครับ ส่ำโป้มือโป้ตีนพี่น้อง หมกน้ำ หมกหม้อนะครับ น้ำพอเจาะพี่น้อง เอานำเพิ่นมาโลหนึ่งพี่น้อง พี่น้องคนไทยที่อยู่ในเกาหลีนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ โลละ 40,000 วอนพี่น้อง ค่าส่ง 5,000 อันนี้ใส่ใบกะเพราพร้อม ดับกลิ่นนะครับ มันสิออกแบบสไตล์แบบว่าแกงเผ็ดจักหน่อยพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง เป็นโตพี่น้อง สุดยอด ป๊าดโธ่ อิหยังเนาะบัดทีนี้เนาะ <laughs> มาแต่ทางใดอีก มันสิมีเสียงจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เกาหลีนะครับพี่น้อง ห้องติดกันครับ คำใหญ่ๆ ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง โอ้โห แซ่บแฮงอย่าว่าแบบ อ๋อ อยากไง <laughs> ออกได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง อายมันอยากขึ้นครับ ข้าวเหนียวอยากใหญ่ ใส่ติ๊บบ่ได้ช่วงนี้ หมกใส่ไอ้ใบกะเพราพี่น้อง มันสิออกแบบคล้ายๆ แกงป่า เขาเจ้าว่าสุดยอดของปลาคือปลาไหลเด้อพี่น้อง สำหรับสัตว์น้ำ ไอ้บ่าวโพดก็บ่รู้คือกันนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าพี่น้อง คำเก่าโบราณนะครับ สุดยอดอาหารบกก็คือ ไอ้อิหยังเกาะที่เพิ่นว่า สัตว์ในน้ำบ่กินแต่คอสะพานพี่น้อง <laughs> สัตว์อยู่ในป่าบ่กินแต่ฤาษีเพิ่นว่านะครับพี่น้อง บ่าวโพดก็บ่รู้คือกันนะครับ เอากินมาแต่หึงแล้วนะครับพี่น้อง กินมาแต่โดนแล้ว พ่อแม่เพิ่นพากินพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮานะครับ ปลาไหลเพจเพิ่นนี่แซ่บนะครับพี่น้อง เนื้อหอมดีครับ ข้าวเหนียวก็ติดมือบัดทีนี้ มันจะมีปลาไหลเวียดนามอยู่พี่น้อง บ่คักปานใด สู้เพจนี้บ่ได้นะครับ แบบกินนี่คือจั่งแบบปลาไหลบ้านเฮาเลยพี่น้อง ข้าวอยากใหญ่ ข้าวเหนียวติดมือบัดทีนี้ ดูดหัวเบิ่งพี่น้อง สุดยอดแฮง แซ่บแฮงเลยว่าบาด บ่แพ้ขั่วหนูพี่น้อง หมกหม้อปลาไหล หิวข้าวพี่น้อง บ่หยังดอก เลิกการเลิกงานมานะครับ อยากกินอาหารอีสานแบบบ้านๆ พี่น้อง พอดีไปเห็นเพจหนูนาซิ่งวิ่งทั่วเกาหลีนะพี่น้อง ปลาไหลกับหนู เพิ่นเอาของมาลงใหม่ ก็เลยจัดซะ เป็นไดบัด ไปได้ผักมาจากร้านไทยชลบุรีพี่น้องนะครับ ผักเพิ่นหลายอยู่นั่น เพิ่นมีสวนปลูกเอง คนไทยในเกาหลีนี่ คืออยากอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ บ่มีผักใส่ บ่าวโอดไปซื้อประจำร้านนี้พี่น้อง กำละ 5,000 เอ้ย บ่แม่นกำละ 5,000 <laughs> กำละ 2,000 พี่น้อง 2,000 วอน สามกำ 5,000 เออ จังซี่เนาะ สามกำ 5,000 พี่น้อง กำบักใหญ่ ข้าวเหนียวเบิด เผื่อพี่น้อง เอาไปอบก่อนพี่น้อง หอมขนาดเลย คัก ป๊าดโธ่พี่น้อง แซ่บแฮงอย่าว่าบาป กับเมนูหมกหม้อปลาไหลนะครับพี่น้อง ใส่ใบกะเพราพร้อมนะครับ โอ้ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง โดนๆ ได้กินอาหารอีสานแบบบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ หมกแบบสามตัวใหญ่ๆ เลยนะ มากับแจ่วบักพริกผง แล้วก็มีผักคะน้าจักหน่อย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวเบิดห่อบักใหญ่พี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวโพดพาแซ่บก็มีส่ำนี้นะครับ กับเมนูนี้ครับ หมกเอี่ยนพี่น้อง หมกหม้อ หมกเอี่ยน ใส่ผักหลายๆ พี่น้อง เบิ่งเลย พุ้นนะ โอ้ สามตัวแบบใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ แซ่บคักอีหลี สำหรับมื้อนี้บ่าวโพดต้องขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สิเป็นเมนูอิหยังต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่มอบให้กับบ่าวโพดนะครับ กิริยาใดที่บ่สมควร คำเว้าใดที่บ่ดีนะครับ บ่าวโพดต้องขอโทษขออภัย สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ